สวัสดีครับ บินเซลตลาดออนไลน์ เทรดเอ็กพอร์ต แอดมิน แก๊งเฟรนชิพ โอท็อป เอส เอ็ม อี โนเลจความรู้ครับ ตอนนี้อยู่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ครับ เห็นเขาเชียงใหม่ไกลๆไปดูบรรยากาศประตูท่าแพนะครับ นู่นเห็นเขาเชียงใหม่ไหมครับลางๆไกลๆ เมื่อครั้งก่อนเมื่อหลายปีที่แล้วนอนน่าจะนอนโรงแรมตรงที่โผล่หัวมานะครับ เราต้องนั่งรถสองแถวแดงมา ประตูท่าแพ ติดติดตู้เย็น บรรยากาศดีกว่า ตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้กำลังร่ม กดการ์ดครับ ร้านอาหาร ข้างหลังนี้มีศูนย์อาหารอยู่ครับ นี่ตามป้ายเลย ห้องน้ำด้วย อยู่หลังตึกตรงนี้ครับ เลยประตูท่าแพมานิดนึง อยู่หลังตึกตรงนี้ ใครหิวก็ไปได้เลยครับ ผมเห็นแวบๆแล้วไข่เจียวทรงเครื่อง ตอนนั้นผมมากินข้าววัดนี้แหละ วัดหมื่นล้าน ใช่ วัดหมื่นล้านมีข้าว มีนวดครับ ครึ่งชั่วโมงร้อยหนึ่ง ชั่วโมงร้อยเจ็ดสิบ
เคยมาที่วัดหมื่นล้านนี่ด้วยนี่นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามากินข้าว
ตอนนั้นมาหากินข้าวกัน
เราจะกินก่อนแล้วเราจะเดินก่อน
เดินไปก่อน
ยังไหวไม่หิว มีศูนย์อาหารครับ วัดหมื่นล้าน มีห้องน้ำ นี่มันคืออะไรอ่ะ ตุ๊กตาแป้ง ช้างครับ ช้าง สัญลักษณ์ เมืองเหนือๆจะเป็นช้างช้างนะ เป็นพวงกุญแจช้าง เป็นเพนเทล ผีเสื้อ ฝ้ายครับ เป็นงานแฮนด์เมดครับ วัน บวบ ผ้าพันคอครับ รองเท้า นู่นปิ่นทองปิ่นทอง
ติดจ้ะ
ก็จะมีแค่ซอยนี้ครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไร มีที่จอดรถ นี่ งานกระป๋อง สนใจมาได้นะ เริ่มแต่หลักร้อยถึงหลักพัน อ้าวเผลอห้านาทีละ แล้วเจอคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ